ผบ.ตร.เดินหน้าปฏิรูประบบงานสอบสวน ตั้งศูนย์พัฒนาแก้ปัญหาครบวงจร ตั้งเป้าเห็นผลภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกนิรันดรเหลื่อมศรีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผย ว่าปัญหางานสอบสวนของตำรวจสะสมต่อเนื่องนับตั้งแต่ยุบแท่งงานสอบสวนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่งผลให้เกิดทั้งความขาดแคลนกำลังพล ภาระงานสูง และประสิทธิภาพการอำนวยความยุติธรรมที่ประชาชนยังไม่พึงพอใจ เปรียบเสมือนระบบที่ป่วยเรื้อรัง และยังแก้ไขไม่ครบทุกมิติ แม้มีพรบตำรวจแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ตาม เพื่อแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จึงมอบหมายให้ตั้งศูนย์บริหารและพัฒนางานสอบสวน เพื่อยกระดับงานสอบสวนทั้งระบบ โดยกำหนดแนวทางพัฒนา สาม ด้านหลัก ด้านแรก การบริการประชาชน พัฒนาแอปพลิเคชัน Police Care ช่วยเตรียมข้อมูลก่อนแจ้งความ ตรวจสอบสถานีตำรวจและช่องทางติดต่อพร้อมเพิ่มช่องทางชำระเงินประกันตัวผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ลดการใช้เงินสดและเพิ่มความสะดวกให้ประชาชน ด้านที่สอง การพัฒนาระบบปฏิบัติงาน ปรับปรุงกฎหมายและระเบียบ ลดภาระงานที่ไม่จำเป็น ปรับมาตรฐานสถานที่รับแจ้งความ และการเก็บของกลาง รวมถึงพัฒนาสำนวนอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ เอ ไอ ช่วยจัดทำเอกสาร และเชื่อมโยงฐานข้อมูลกับศาลและอัยการ เพื่อเพิ่มความรวดเร็วในกระบวนการยุติธรรม ด้านสุดท้ายคือการพัฒนาบุคลากรและสวัสดิการ เตรียมกำหนดเส้นทางความก้าวหน้าในสายงานสอบสวน โดยเฉพาะปรับค่าตอบแทน สวัสดิการให้เหมาะสมกับภาระงาน รวมถึงจัดทำแผนบริหารกำลังพลระยะ ห้า ปี และพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรม ให้ทันต่อรูปแบบอาชญากรรมยุคใหม่ โดยเฉพาะคดีออนไลน์ที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าการดำเนินงานทั้งหมดอยู่ในแผนผลักดันอย่างจริงจัง โดยตั้งเป้าให้เห็นผลชัดเจนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อยกระดับประสิทธิภาพงานสอบสวน ฟื้นความเชื่อมั่นประชาชน และเสริมศักดิ์ศรีวิชาชีพพนักงานสอบสวนให้เข้มแข็งอีกครั้ง สำนักข่าว ThaiTabloid สื่อที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน สนับสนุนโดย World Gas ดับเบิลยู พี Energy